สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนคลังแจ้งเหตุไม่แจกเงินสด 3,000 บาท 10 ล้านคนไม่พอเพิ่มได้อีก ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเงิน 3,000 บาทโครงการคนละครึ่งนะครับท่านลวรณแสงสนิทตัวแทนกระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเงินก้อนนี้นะครับ จากเดอะบางกอกอินไซต์นะครับข่าวเมื่อวันที่ 20 กันยายน 63 แจกเงิน 3,000 บาทกระทรวงการคลังแจ้งชัดทำไมโครงการคนละครึ่งไม่จ่ายเป็นเงินสด พร้อมพิจารณาขยายสิทธิ์เพิ่มขึ้นจากเดิม 10 ล้านคนหากโครงการนี้จะได้รับความนิยมจากประชาชนตอนนี้ที่หลายๆท่านกลัวว่าจะสมัครไม่ทันนะครับได้ยินตรงนี้แล้วก็ชื่นใจไปอีกระดับนะครับว่าถ้า 10 ล้านคนมีคนแย่งกันมากเกินไปนะครับทางรัฐบาลก็จะขยายเพิ่มให้นะครับเพราะถือว่าการที่แย่งกันนี้แปลว่าทุกคนแย่งกันไปกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากโครงการคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันโดยจะให้วันละ 100 บาทเป็นเวลา 3 เดือนตามระยะเวลาโครงการที่จะเริ่มให้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ในเวลา 6 โมงของวันที่ 16 ตุลาคมนี้ โดยจำกัดสิทธิ์เพียง 10 ล้านคนนั้นอย่างไรก็ตามประชาชนหลายคนเกิดคำถามว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินสด หรือโอนเข้าบัญชีแทนการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพราะบางคนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยและการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ต้องเติมเงินเข้าระบบซึ่งมีขั้นตอนที่ยุ่งยากพอสมควรตรงนี้ยอมรับเลยนะครับผมเองบางทียังลำบากเลยนะครับที่จะโอนเงินเข้าเป๋าตังเชื่อว่าหลายๆท่านทำไม่เป็นแน่นอนนะครับการยืนยันตัวตนก็ยากอีกเช่นกันแต่โชคดีอย่างน้อย 14 ล้านคนที่อยู่ในมาตรการบัตรคนจนไม่ต้องมาแย่งนะครับตรงนั้นเขาโอกาสที่จะเข้าถึงมาตรการคนละครึ่งนี้ยากนะครับรัฐบาลก็เลยให้เงินเขาไปใช้กันแบบง่ายๆแล้วก็ตัดสิทธิ์ไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาแข่งกันในมาตรการคนละครึ่งก็จะไม่รวมผู้ที่อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนนะครับคู่แข่งก็จะน้อยลงไป 14 ล้านคนนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.กล่าวกับ TNN ช่อง 16 โดยระบุว่ามาตรการดังกล่าวต้องการให้เกิดการเพิ่มกำลังซื้อในส่วนของเครื่องอุปโภคบริโภคร้านอาหารร้านขนาดเล็กในชุมชนต่างๆร้านโชห่วย จะไม่มีร้านสะดวกซื้อ เนื่องจากรัฐบาลต้องการให้เม็ดเงินกระจายสู่ร้านค้าผู้ประกอบการขนาดเล็ก ทั้งนี้เงื่อนไขคนละครึ่งคือ ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องจ่าย 50% และรัฐบาลก็จะช่วยอีก 50% ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่มีข้อแม้ว่าในแต่ละวันจะใช้ได้ไม่เกิน 100 บาทต่อคนต่อวัน ทยอยใช้ทุกวันจนครบ 3,000 บาทต่อคน ระยะเวลาโครงการที่จะเริ่มให้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมจนถึง 31 ธันวาคม 2563 หมายความว่าถ้าหากผู้ได้รับสิทธิ์ใช้จ่าย 200 บาทในวันนี้ จะจ่ายเพียง 100 บาท เพราะว่ารัฐบาลจะสนับสนุนอีก 100 บาท โดยจะสมทบให้กับร้านค้าในวันถัดไป แต่หากซื้อสินค้าเกินเป็น 300 บาท ผู้มีสิทธิ์จะต้องจ่าย 200 บาท เพราะรัฐกำหนดเงินช่วยเหลือสมทบเพียง 100 บาท ส่วนการที่บางคนไม่มีโทรศัพท์ หรือไม่สามารถโหลดแอปมาได้นั้น ยอมรับว่าเป็นข้อจำกัด แต่ถ้าอยากให้โครงการนี้ตอบโจทย์ว่าเม็ดเงินลงไปสู่ผู้ประกอบการขนาดเล็กจริงๆ จึงต้องขอใช้ระบบเป๋าตัง และถุงเงิน เพราะไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถกำหนดได้เลย สมมุติให้เป็นเงินสด รัฐบาลจะไม่สามารถกำหนดได้เลยว่า การใช้จ่ายจะลงไปที่กลุ่มคนกลุ่มไหน และร้านค้าประเภทไหน ซึ่งการดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน สามารถตรวจสอบได้และกำหนดได้ ว่าผู้รับเป็นร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น กรณีที่มีคนสนใจร่วมโครงการมากกว่า 10 ล้านคน จะขยายสิทธิ์หรือไม่นั้น เชื่อว่ารัฐบาลจะพร้อมพิจารณา ถ้าโครงการนี้จะได้รับความนิยมจากประชาชน ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ อย่างไรก็ตาม หากมีประชาชนเข้าร่วมโครงการทั้ง 2 กลุ่มคือ 1. กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน แล้วก็ 2 กลุ่มประชาชนทั่วไป สัญชาติไทย ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com จำนวนทั้งสิ้น 24 ล้านคน เม็ดเงินในฝั่งที่รัฐบาลจ่ายสมทบจำนวน 51,000 ล้านบาท ในส่วนของโครงการคนละครึ่ง ประชาชนจะเป็นผู้จ่ายอีก 30,000 ล้านบาท จะทำให้มีเม็ดเงินลงสู่เศรษฐกิจฐานรากคือ ร้านค้าขนาดเล็กในชุมชน 81,000 ล้านบาทของช่วงปลายปี 63 ส่วน GDP คาดว่าจะเพิ่มประมาณ 0.25% นายลวรณกล่าวก่อนหน้านี้ว่า ระบบการลงทะเบียนและการใช้เงินคนละครึ่ง จะทำได้เวลา 6 โมงถึง 5 ทุ่มของทุกวัน เพราะระบบต้องหยุดเพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะการจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่อไป โดยโครงการนี้ผู้ได้สิทธิ์จะต้องจ่ายเงินชำระสินค้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งผู้ได้สิทธิ์ก็จะต้องเตรียมเงินไว้ให้เพียงพอกับการซื้อสินค้าด้วย ไม่สามารถชำระเป็นเงินสด เพื่อป้องกันการทุจริตนายลวรณกล่าว สรุปง่ายๆนะครับ ท่านจะใช้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังเท่าไหร่นะครับ ท่านก็ต้องเติมเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นท่านจะใช้สิทธิ์ของรัฐบาล 100 บาท ท่านก็ต้องเติม 100 บาท เช่นกันนะครับ หรือถ้าท่านจะใช้สิทธิ์ตลอดโครงการคือ 3,000 บาท ท่านต้องโอนเงินเข้าไปในบัญชีเป๋าตัง 3,000 บาท ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ผู้ที่ได้สิทธิ์แล้วจะต้องเริ่มใช้เงินภายใน 14 วัน หลังจากได้รับ SMS หากไม่ใช้เงิน ระบบจะตัดชื่อออกเพื่อให้คนอื่นเข้ามาจองสิทธิ์ใหม่ โดยผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ก็ยังสามารถมาลงทะเบียนใหม่ได้ โดยโครงการนี้ต้องการให้เกิดการใช้จ่ายจริงๆ ไม่ต้องการให้มีการกักสิทธิ์ของผู้อื่นที่ต้องการเข้าร่วมโครงการ ในส่วนของร้านค้าที่ต้องเข้าร่วมโครงการ จะเป็นร้านหาบเร่ แผงลอย ร้านค้าขนาดเล็ก ไม่ใช่ร้านค้าขนาดใหญ่ที่เป็นนิติบุคคล และร้านสะดวกซื้อ ที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ส่วนกรณีของแฟรนไชส์เช่น ชายสี่หมี่เกี๊ยว สามารถเข้าร่วมโครงการได้ เพราะถือว่าผู้ที่ขายจริงเป็นบุคคลธรรมดา แม้ว่าเจ้าของชายสี่หมี่เกี๊ยวอาจจะเป็นบริษัทนะครับ แต่คนที่ซื้อแฟรนไชส์มาก็ถือว่าเป็นรากหญ้านะครับ สมควรจะได้รับความช่วยเหลือด้วยเช่นกัน สสค.อยากประชาสัมพันธ์ให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทุกราย มีการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ไม่ควรทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าระบบจะตรวจสอบความผิดปกติได้ เช่น ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เคยขายของได้วันละ 20,000 บาท แต่พอเข้าร่วมโครงการมีรายได้เป็น 200,000 บาท แล้วก็มีความถี่ของการขายที่ผิดปกติ สสค.ก็จะลงไปตรวจสอบ หากพบว่ามีการกระทำความผิดก็จะตัดชื่อออกจากโครงการนายลวรณกล่าว แล้วก็อาจจะโดนตามเช็คบิลคดีอาญาด้วยนะครับนายลวรณกล่าวว่านอกจากการแจกเงิน 3,000 บาท ให้กับประชาชน 10 ล้านคนแล้ว รัฐบาลยังช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยให้วงเงิน ซื้อสินค้าเพิ่มอีกเดือนละ 500 บาท จากที่ได้รับเดือนละ 200 กับ 300 บาท ก็จะได้รับเดือนละ 700 บาทกับ 800 บาท เป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 หรือเท่ากับได้เงินเพิ่มอีก 1,500 บาท เนื่องจากรัฐบาลเห็นว่าคนกลุ่มนี้เข้าถึงเทคโนโลยีลำบาก ทำให้ไม่สะดวกที่จะไปจองสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาท จึงให้ความช่วยเหลือแยกออกไป เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้หลายคนดีใจมากนะครับ ไม่ต้องไปแย่งสิทธิ์กับคนอื่นนะครับ เพราะว่าท่านที่มีบัตรคนจนจำนวนมาก เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการ แล้วก็อาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ต การจะมาแย่งชิงสิทธิ์โดยการลงทะเบียน คนกลุ่มนี้จะเสียเปรียบมากนะครับ กลุ่มที่มีบัตรคนจน รัฐบาลก็เลยช่วยเหลือโดยการช่วยท่านเป็น2กลุ่มแยกต่างหากกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่มีบัตรคนจนจะได้รับทุกคนสบายใจได้นะครับ ไม่มีใครตกหล่นแน่นอนงานนี้ และพวกท่านก็ไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับ เอาเงินไปแบบสบายๆ ถึงเวลาก็ไปรูดปื๊ดอย่างเดียวนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ